วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดเครื่อง ซื้อ
Cause I don't give a fuck what you say.
การใช้งานการสนทนากัน ดู
Yeah, I'ma do shit my way.
ว่าเป็นยังไงกับ F Talk
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
8 ของ Cardo ที่ คุยอยู่ในสายนะครับ ได้ยินไหมครับ
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck.
กลับมาอยู่กับทอร์เน Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามารีวิวตัวบลูทูธตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เดิมที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือ Gearlec นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไป 3 ตัวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GMAX นะครับGX10 แล้วก็ C2 นะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเป็นในส่วนของ QDK06 นะครับ DK06 Pro ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,169 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าประสิทธิภาพของมันจะคุ้มราคาหรือเปล่า แล้วก็ คุณภาพเสียงคุณภาพการใช้งานของมันแตกต่างจาก 3 รุ่นก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับเจ้าบลูทูธ DK06 Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด Unbox Review กันเลยนะครับ เปิดออกมาแล้ว เป็นประมาณนี้นะ ภายนอกสวยงามนะครับ DK06 Pro นะครับ กล่องนะครับดีไซน์สวยงามนะครับ 1,200 เมตรนะครับสำหรับ2 Intercom นะ Hi-Fi Stereo Music เขาเน้นเรื่องของการฟังเสียงแบบ Hi-Fi Stereo นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูคุณภาพการฟังเสียงอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ 1,500 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ ในส่วนของลิเธียม แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีระบบ CVC ตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ แล้วก็ Colorful Dressing Light ก็มีไฟวิ่งอย่างนี้สวยๆนะครับ Support 6 คนด้วยกันเวลาประชุมสาย อินเตอร์คอมระยะทาง 1,200 เมตร แล้วก็ Third Party Intercom ก็คือสามารถใช้อินเตอร์คอมกับบุคคลภายนอกได้ หรือว่าแบรนด์อื่นๆได้ เป็นการดีไซน์แบบลักษณะมีเสาอากาศนะครับ สวยงาม เดี๋ยวขอกรีดเปิดเลย เปิดมาปั๊บ ด้านในเปิดออกมา มีพร้อมคู่มือนะครับ User Manual นะ ผมว่าดีไซน์สีสันสวยดีนะครับ รูปทรง ดูเท่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ใครสนใจลิงก์สั่งซื้ออยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ดูได้ ในส่วนของที่แถมมาก็คือเป็นหนามเตยติดหูนะครับบลูทูธ แล้วก็มีชุด สายหูฟังขนาดประมาณ 40 มิลลิเมตรนะครับ ประมาณ 40 มิลลิเมตร มีประมาณ 40 มิลลิเมตรตามนี้นะครับ แล้วก็แจ็คต่อเป็นแจ็ค pin นะครับ เป็น pin เป็น pin อย่างนี้ แล้วก็มี Type C นะครับ Type C สำหรับการต่อเข้าตัวเครื่องนะ อันนี้แจ็ค pin เป็นต่อไมค์นะครับ แล้วก็สายชาร์จเป็น USB Type C นะครับ นี่ครับไมค์มีทั้งไมค์อ่อนและไมค์แข็งนะครับ ตัวนี้ราคา 1,199 บาท บางเวลาก็เป็น 1,169 บาท ไปดูเอากันได้ เนี่ยไมค์แข็งไมค์อ่อน เราจะใช้ไมค์อ่อนนะครับ ไมค์อ่อน เพราะว่าหมวกไม่ได้เป็นหมวกแบบเปิดคางยกคางนะครับ ถ้าเป็นยกคางก็ใช้ไมค์แข็งไป นะ ใช้ไมค์อ่อนตัวนี้ติดไมค์อ่อนตัวเล็กนะครับ แล้วก็มาดูตัวเครื่องเป็นงานสุดท้ายนะครับ ตัวเครื่องสวยนะ ตอนแรกนึกว่าไม่สวยนะ จริงๆสวยนะ นี่ ตัวเครื่องสวยงามเลยนะครับ DK06 Pro ตัวนี้ Pro ช่องด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟัง ช่องนี้เป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ หูฟังพร้อมกับการ น่าจะชาร์จเลยนะครับ ช่องเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นชาร์จต้องถอดหูฟังออกนะครับ เวลาชาร์จ แล้วก็ มีปุ่มเปิดเสียงลดเสียงด้านบนนะครับ เปิดเสียงลดเสียงด้านบนเป็นบวกลบ นะ ไอ้ตรงนี้ที่มีหลายๆอันเนี่ยน่าจะเป็นการแบบว่าเลือกคุยกับใคร6คนในประชุมสายมั้งครับ ผมเดานะครับ เดาว่าประมาณนั้น แล้วก็มีตัวล็อกข้างในนะครับ Make in China นะครับ ตามงาน DK06 Pro มีเสาสัญญาณอากาศด้วยนะครับ เสาอากาศด้วย โอเค เดี๋ยวไปติดตั้งกันในหมวกกันน็อกแล้วก็มาทดสอบการใช้งานกันดูว่าเป็นอย่างไร โอเค เวลาติดตั้งนะครับ ก็ใช้ไขไอตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มานี่แหละ ตั้งได้เลยนะครับ ไม่ยากอะไรนะ สอดเข้าไปในหมวก แล้วก็ไขติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย ก็ไขอย่างนี้เลย ไขล็อกให้แน่น เรียบร้อย เสร็จแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ ทีนี้เหลือเดินสายเดินสายไม่ยากเลยนิดเดียว เดินสายผมใบนี้เป็นใบเก่านะครับ ผมมีหนามเตยติดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าหนามเตยติดอยู่หรือเปล่า สายยาวก็ฝั่งตรงข้ามตัว บลูทูธตัวนี้นะครับ แล้วก็สายสั้นก็ฝั่งเดียวกันนะครับแต่นี่คือหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยหูฟังอยู่ด้านในนะครับ2อัน แล้วก็ไมค์มาอยู่ด้านหน้าตรงไป คางด้านล่างนะครับ เรียบร้อย คราวนี้เรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดเครื่องปื๊ด ไฟมันขึ้นแล้วนะครับไฟมันขึ้นแล้วนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยไฟมันขึ้นแล้วสีน้ำเงิน พอไฟขึ้นปั๊บสีน้ำเงิน เรากดตรงนี้ค้างนะครับเพื่อค้นหาบลูทูธนะ นี่กระพริบแดง น้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน คราวนี้เราก็มาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับบลูทูธ เชื่อมต่อด้วยการค้นหา บลูทูธ ปึ๊บ ครับ ค้นหาบลูทูธ DK06 Pro เราก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ DK06 Pro เราก็เชื่อมต่อได้เลย ใช้งานง่ายมากนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเสียงดูเนาะ ลองเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ YouTube นะคะ นี่ นี่ ปรับเสียง บวกตรงนี้นะครับ
เกตนะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้ง
อ๋ออันนี้กดทีเดียวเป็นกดหนึ่งครั้งเป็นเปลี่ยนคลิปนะครับ กลับไปนะครับ หรือคลิปเก่านะ เห็นปะ กดคลิปถัดไปหรือคลิปเก่านะครับ นี่ แต่ถ้ากดค้างมันจะเป็นการปรับเสียงนะครับ นี่คือเสียงสูงสุดนะครับออกจากหมวกถือว่าดังเลยทีเดียวนะ
ที่พาไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
นี่
ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งนะคะ ว่าไปเจอพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเมาอยู่แถวๆข้างทางตำรวจมาช่วยหน่อยใช่ค่ะ
เห็นไหม
พระเมาคุณผู้ชมคะตำรวจก็ไปพูดคุยเจรจานะคะนอกจากนั้นก็คือยังนำตัวพระเพื่อไปสึกใช่ไหมแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเด็นนี้
เสียงดังเลยทีเดียวแม้ว่าจะออกจากหมวกนะ
เพราะอะไร เจ้าตัวระหว่างที่ต้องสวดลาสิกขาก็คือลาสึกเนี่ยคุณผู้ชม
ฟังเพลงดูนะครับ
โอ้โหพระรูปนี้จำบทสวดไม่ได้ค่ะ
เมลอนนะกันนะ
จำบทสวดไม่ได้ สุราเป็นเหตุเหล้าเป็นเหตุเมาแบบนี้แหละค่ะอ่ะเดือดร้อนทางวัดทีนี้
เห็นไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ เสียงจาก คนทุกคนได้ยินนะครับ ในส่วนของการสนทนานะครับ ผ่านอินเตอร์คอมเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับอินเตอร์คอมอีกแบรนด์หนึ่งให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อผ่าน PlaxTalk 8 แล้วนะครับ DK06 Pro เดี๋ยวทดสอบการใช้งานการสนทนากันดู ว่าเป็นยังไงกับ PlaxTalk 8 ของ Cardo นะครับ ไปทดสอบการใช้งานกันดูเลยครับ สำหรับการจะสนทนานะครับ เรากด DK06 Pro เวลาเราสนทนาอินเตอร์คอมกดปิดทีเดียว มันจะได้ยินเสียงตืดข้างในนะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ได้ยินจ้ะ
นี่นะครับ ก็คู่สนทนาจะได้ยินแล้วนะครับ คุยอยู่ในสายนะครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินจ้ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินจ้ะ
เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดไหม
เสียงชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลยเนาะ โอเค
ใช่
เสียงมันดังฟังชัดไม่มีขาดหายนะ
จ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้ยินชัดไหม
โอเค ได้ยินชัดครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะจบสนทนาเราก็กด DK06 Pro ตัดปุ๊บ หายเรียบร้อย โหล หายไปแล้วเรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการฟังเพลงกัน ในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพเสียงนะครับ จากทดสอบการใช้งาน เปิดเพลงตรงนี้นะครับ ถือว่าเสียงมันกระหึ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทดสอบเบสดูนะ ทดสอบ bass test นะครับ เสียงมีมิตินะครับ ไม่ต่างอะไรกับตัว G-Max เวลาผมเปิดในส่วนของย่านเบสนะครับ มีเสียงกระแทกกระหึ่มนะครับ ตัวนี้ เสียงเพราะบ้างนะครับ ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวนึงที่ราคาถูก แล้วก็เสียงค่อนข้างเพราะเลยทีเดียวนะ เปรียบเทียบแล้วจะคล้ายๆในส่วนของ คล้ายๆในส่วนของ G-Max นะครับ G-Max G10 นะครับ เสียงคุณภาพเดียวกันเลย แล้วก็ดังสะใจดีเดี๋ยวไปดูในส่วนของสุดท้ายท้ายคลิปกับการใช้งานจริงขับขี่จริงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปตรงคลิปการใช้งานจริงในการอินเตอร์คอมกับการขับขี่และก็การฟังเพลงนะครับ ไปดูได้เลยครับ
นี่เป็นการทดสอบในส่วนของ อุปกรณ์บลูทูธ Gearlec DK06 นะครับ กับการใช้งานจริง กับรถที่ชิลไม่ค่อยมีอย่าง Africa Twin 1,100 นะครับ เสียงลม ปะทะเข้าหมวก ด้วยตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยสนทนากับทาง ผู้โดยสารนะครับ คนซ้อน เป็นไงได้ยินไหม โอเค เสียงฟังชัดไหม ชัดแจ๋วนะ เดี๋ยวเราไปที่ความเร็วประมาณ สัก120กันนะครับ120 104 105กัน ถ้าแค่เกิดว่าทำได้นะ แต่จริงๆน่าจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เพราะว่ามันในเมืองเนาะ เราทดสอบ ฟังบลูทูธนะครับ ได้ยินไหมครับผู้สนทนา ได้ยินชัดเจนนะครับ ที่ความเร็ว100นะครับ ก็ได้ยินชัดเจนเนาะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่ว่าไม่มีการไม่มีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นที่ความเร็วระดับนี้ลมปะทะเต็มๆนะครับ ได้ยินไหม1 2 3 4ชัดเจนครับ เรื่องของลมปะทะชัดเจนนะ ไม่ต้องกังวล ถ้าเป็นฟอร์ซ่าหรือเป็นรถเล็กอย่างเงี้ยที่มีชิวหน้าได้ยินแน่นอน ทดสอบคร่าวๆในความเร็วประมาณสัก120ถึง130เนี่ย รับรองว่าได้ยินแน่นอนนะ ตัวนี้